สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรอีกแล้ว นี่นะคะ วันนี้สมพรจะนำหมูสามชั้นมาผัดเผ็ดนะคะ ผัดเผ็ดวันนี้นะคะ จะไม่ใส่ผัก จะใส่หมูอย่างเดียวเลยนะคะ ก็หั่นหมูสามชั้นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามใจชอบเลยนะคะ พร้อมด้วยพริกแกงเผ็ดนะคะ ผัดเผ็ดหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็ใบกะเพรานะคะ เตรียมเครื่องแกงครบแล้วนะคะ เราก็ไปผัดกันเลย ก่อนอื่นนะคะ สมพรจะนำหมูสามชั้นลงไปรวนก่อนนะคะ ถ้าใครชอบแบบไม่ต้องรวนก็ได้นะคะ แต่อันนี้สมพรรวนให้สุกก่อน เพราะหมูสามชั้นนะคะ หนังจะค่อนข้างจะเหนียว ก็รวนให้สุกทีหนึ่งแล้วเราค่อยนำมาผัดเผ็ดอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ก็รวนให้สุกๆแบบนี้นะคะ ใครไม่ชอบรวนก็ไม่ต้องรวนนะคะ ทำตามใจเราเลย ชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะคะ รวนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นพักไว้ก่อน แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปเลย อันนี้เราจะใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็นำเครื่องแกงเผ็ดนี่นะคะ ลงมาผัดให้หอมก่อนนะคะ เปิดไฟอ่อนนะคะ ไฟไม่ต้องแรงเดี๋ยวพริกแกงจะไหม้นะคะ คนๆไปนะคะ ผัดให้หอม ผัดเผ็ดหมูสามชั้น ถ้าใครจะใส่ผักลงไปด้วยก็ได้นะคะ จะใส่มะเขือหรือถั่วก็แล้วแต่เราจะใส่นะคะ แต่วันนี้สมพรผัดไม่ใส่ผักนะคะ ผัดหมูอย่างเดียว เราก็เคี่ยวเครื่องแกงหอมแล้วนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เคี่ยวอีกหน่อยให้หอมๆ หมูสามชั้นนะคะ บางครั้งมันจะมีมันอยู่เยอะ เราก็นำมารวนก่อน น้ำมันก็จะออกไปนะคะ อันนี้ก็เติมน้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ ผัดเครื่องแกงให้หอม ก็เป็นแกงแบบง่ายๆนะคะ บ้านๆนะคะ ไม่ได้เน้นอะไรมากมาย นี่นะคะ เริ่มหอมแล้วจ้า เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะคะ กระทะเริ่มไหม้นิดๆนะคะ กลิ่นหอมแล้ว ผัดเผ็ดหมูสามชั้นนะคะ กินกับข้าวร้อนๆก็จะอร่อยมากๆเลย สมพรก็ผัดกินนะคะ แต่จะไม่ค่อยได้กินบ่อย ไม่ได้ทำบ่อย หอมแล้วจ้า ได้แล้วนะคะ เราก็นำหมูสามชั้นที่เรารวนไว้นะคะ มาใส่ลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆชอบแบบแห้งๆก็ผัดแบบแห้งๆก็ได้นะคะ อันนี้สมพรชอบมีน้ำนิดๆ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่ง ผัดหมูสามชั้นให้สุกอีกทีหนึ่งนะคะ เราเติมน้ำปลาก่อนเลย กลิ่นหอมนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มแห้งแล้วนะคะ ใครชอบแบบแห้งก็ใส่แบบแห้ง มีใบมะกรูด เราก็ใส่ใบมะกรูด ใส่พริก สดซอยลงไปก็ได้นะคะ เติมซีอิ๊วลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำลงไปหน่อย ให้หมูสามชั้นนิ่มนุ่มกว่าเดิมนะคะ ก็เป็นเมนูอะไรที่ทำง่ายนะคะ เราก็ผัดไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้น้ำแห้งอีกนิดนึง ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ นี่สมพรก็มีตัวช่วยเพิ่มความอร่อยนะคะ ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้ไม่มีพริกสดใส่นะคะ ได้แล้วจ้า เคี่ยวจนแตกมันแล้วนะคะ ชิมรสเลยจ้า ตามใจเราเลย ผัดเผ็ดหมูสามชั้นนะคะ หอมๆ อร่อยๆ ได้แล้วจ้า เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะคะ ใบกะเพราก็เพิ่มความหอมให้กับหมูสามชั้นผัดเผ็ดชามนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ กินกับข้าว ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่ากินมากๆ เลย เสร็จแล้วจ้า ไปกันเลยจ้า ไปกินข้าวกันนี่นะคะ ได้ชามหนึ่งนะคะ ผัดเผ็ดหมูสามชั้นจ้า น่ากินมากๆ เลย ก็ฝากกด Like กด Share กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า วันนี้สมพรขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ สวัสดีจ้า